โรงเรียนผู้สูงวัย สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร มีคณะผู้บริหารดังนี้ ดอกเตอร์ศิริมาเมวดี ศิรธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร รองนายกเทศมนตรี นายนิยมสายเสนา นายไกรศรีต้นทอง นางทัศนีบุญประสิทธิ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร นายอิทธิสารลิ้มละไม นางสิริรัตนากรคำโสภา นายเกียรติศักดิ์แก่นสาร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร นางสาวอุดมโยธพันธ์ ปลัดเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร นางเพ็ญศรีเถาโท ผู้อำนวยการกองการศึกษา คณะกรรมการโรงเรียนผู้สูงวัย ประกอบด้วย นายพดุงเผ่าภูรี ผู้อำนวยการโครงการโรงเรียนผู้สูงวัย คณะกรรมการฝ่ายสันทนาการและวิชาการ คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการฝ่ายประติคม คณะกรรมการฝ่ายเหรัญญิก รองผู้อำนวยการโครงการโรงเรียนผู้สูงวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนผู้สูงวัยสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง มีการดูแล คุ้มครอง และพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา ผู้สูงอายุสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม และใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข เสริมสร้างศักยภาพ คุณค่าภูมิปัญญาของผู้สูงอายุให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ สืบสานภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรง สืบทอด ต่อรุ่นลูก รุ่นหลาน ต่อไป กำหนดการเรียนการสอน โรงเรียนผู้สูงวัย ได้จัดเวลาเรียน เก้านาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา เรียนทุกวันศุกร์ มีการสอนแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงาน อาทิเช่น กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร สาธารณสุขโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร ตำรวจตระเวนชายแดน เป็นต้น คติประจำใจของโรงเรียนผู้สูงวัย เลิกพยศ มุ่งมานะ ละทิฐิ ริไมตรี ผลสัมฤทธิ์ของโครงการด้วยปัจจัยสามก ได้แก่ ก กลุ่ม คือการรวมกลุ่มด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือความต้องการเพื่อน ต้องการสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ก กิจกรรม มีการออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย ซึ่งเกิดจากกระบวนการกลุ่ม และกกติกา คือข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน โดยเกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิกในกลุ่มโรงเรียนผู้สูงวัยได้จัดกิจกรรมประถมนิเทศ นักเรียนใหม่ เพื่อทำความเข้าใจระบบการเรียนการสอน สามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ การเรียนรู้ และเป้าหมายเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโรงเรียนผู้สูงวัยได้เตรียมความพร้อมและฝึกซ้อมอยู่เสมอ เพื่อต้อนรับคณะกรรมการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกิจกรรมทำผีเสื้อจากผ้าไทย โรงเรียนผู้สูงวัยได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สุทธิพงศ์ สุริยะ ที่ปรึกษาท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ด้านเอกลักษณ์ชุมชน ได้เข้าเยี่ยมชม และให้กำลังใจกับนักเรียนผู้สูงวัย เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร และให้ความรู้เกี่ยวกับการทำผีเสื้อจากผ้าไทย ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยมาอย่างช้านาน คณะกรรมการโครงการโรงเรียนผู้สูงวัย สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ได้กำหนดให้มีการประชุมประจำเดือน เพื่อสรุปผลงานและต่อยอดองค์ความรู้ ติดตามผลการดำเนินโครงการโรงเรียนผู้สูงวัย และพัฒนาองค์ความรู้ กิจกรรมนันทนาการ บริการให้เกิดประสิทธิภาพ ต่อนักเรียนผู้สูงวัย โรงเรียนผู้สูงวัย จัดกิจกรรมสามัคคี แก้ปัญหา เพื่อละลายพฤติกรรม ที่มีจุดประสงค์ให้นักเรียนผู้สูงวัย เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี เพราะร่างกายที่ถูกใช้งานมาเป็นเวลานาน ผนวกกับอายุที่เพิ่มขึ้น อวัยวะต่างๆจึงมีความเสื่อม และความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมากมาย โรงเรียนผู้สูงวัย จึงจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร เพื่อคัดกรองโรคเบื้องต้น และทำการส่งตัวรักษาขั้นต่อไป กิจกรรมเต้นประกอบจังหวะ เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะ ฝึกสมาธิ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับจังหวะและคนอื่นได้ ทำให้นักเรียนผู้สูงวัย ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความคล่องตัว ระบบประสาท และกล้ามเนื้อทำงานประสานกัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความสนุกสนาน ผ่อนคลายความเครียดได้ทั้งทางด้านจิตใจ และร่างกาย รวมทั้งช่วยให้มีบุคลิกภาพที่ดีได้ เพื่อสร้างความรักและศรัทธา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในท้องถิ่นและประเทศชาติ โรงเรียนผู้สูงวัยจึงจัดกิจกรรมส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาขึ้น เพื่อส่งเสริมกิจกรรมขนบธรรมเนียม ประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน และเพื่อสร้างความสามัคคีในโรงเรียนผู้สูงวัย ผูกพัน รักใคร่ในหมู่คณะ สร้างความผาสุกและความสงบสุข สืบไป โรงเรียนผู้สูงวัย จัดกิจกรรม จิตอาสา วันต้นไม้แห่งชาติ เพื่อสาธารณประโยชน์ ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น สามารถเป็นร่มเงา และช่วยรักษาภาวะโลกร้อน ซึ่งสร้างประโยชน์สูงสุดแก่คนในท้องถิ่น